ชีวิตคนเฮาก็บ่แน่บ่นอนดอก จักสิเมื่อใด ตอนยังมีชีวิตอยู่เดินเหินได้ ก็ให้ไปมาหากันยามกันตุ้มโฮมกัน สิไปยากแน่ก็อดเอา แฮ่งเพิ่นร่วมพี่ร่วมน้องกันไว้แล้วก็แฮ่งง่าย พวกเฮาก็มาร่วมกับเพิ่นโลด
เรียนพี่น้องชาวมัธยมศึกษา ที่เคารพรักทุกท่าน พวกเราได้รับราชการเป็นครูและเป็นผู้บริหารมัธยมศึกษาจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาเพื่อสร้างลูกหลานให้เราเป็นคนดีคนเก่งได้มากมายจนเขาประสบความสำเร็จได้เยอะแยะเมื่อเกษียณอายุราชการมาเราควรมาอยู่รวมกันหรือตุ้มโฮมกัน ท่านพ่อสมพงษ์โลมรัตน์ได้ก่อตั้งชมรมขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก พวกเราได้สืบทอดมาโดยมีคณะกรรมการชุดท่านสมพงษ์ท่านสุวรรณโลมรัตน์มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปัจจุบันตัวผมเอง รับผิดชอบในฐานะเป็นประธานชมรมข้าราชการบำนาญมัธยมศึกษาอุบลราชธานีและอำนาจเจริญ ซึ่งมีท่านรองวีรพงษ์ท่าน ไมตรีศรีสภูมิและท่านประชาสิทธิโชคเป็นรองประธานและก็มีกรรมการชุดต่างๆ มาดำเนินการตามข้อบังคับของชมรม มีกิจกรรมให้บริการ กับชมรม หลายกิจกรรมเช่น เยี่ยมผู้สูงอายุจัดสวัสดิการสำหรับผู้ป่วยสะพานบุญให้กับ ญาติผู้เสียชีวิตเหล่านี้เป็นต้นนอกจากนั้นก็ทำกิจกรรม อบรมต่างๆให้ความรู้กับสมาชิก จัดงานพัฒนาการการท่องเที่ยวต่างประเทศและในประเทศมากมายมีองค์การชุดต่างๆรับผิดชอบชัดเจนนะครับนอกจากนั้นในการจัดสวัสดิการเราก็ได้จัดชุดคณะกรรมการรับผิดชอบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเยี่ยมไปเยียนกันอยู่ตลอดเวลานะครับก็อยากให้ท่านทั้งหลายเข้ามาเป็นสมาชิกรวมกับพวกเราเพื่อความปึกแผ่นของชาวมัธยมศึกษา
ในส่วนของประชาสัมพันธ์ นะครับเราก็จะมีการสื่อสารกับสมาชิกทุกท่าน นะครับไม่ว่าจะสื่อสารทาง Facebook ทางกลุ่ม ไลน์ นะครับแล้วก็มีเรื่องของเว็บไซต์ต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถที่จะให้ข้อมูลสมาชิกได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวสารเรื่องของการเงินเรื่องของสมาชิกนะครับเรื่องของการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยเราก็จะดูแลกัน
ซึ่งชมรมของเรามีระบบการรับจ่ายเงินที่โปร่งใส
นะครับ
สามารถตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ของชมรมได้ และมีการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า เกิดประโยชน์มากที่สุด
เรามาร่วมกันพัฒนาการสื่อสารโดยใช้สื่อเทคโนโลยี ที่ทันสมัยทันกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นและอยู่อย่างมีความสุขครับ
ชวนสมาชิกมัธยมศึกษาได้สมัครเป็นสมาชิกชมรม โดยมีค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทค่าบำรุงปีละสองร้อยบาทท่านจะชำระทุกปีปีละสองร้อยบาทจนกว่าอายุจะแปดสิบปีท่านก็จะได้รับการยกเว้น ส่วนรายละเอียดขอเชิญชวนท่านได้ศึกษารายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของชมรม
ชมรมเราจัดกิจกรรมรับน้องใหม่ สงกรานต์ประชุมใหญ่สามัญประจำปี และท่องเที่ยวตามความสมัครใจครับผม
เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าชมรมข้าราชการบำนาญมัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญของเรา มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อตุ้มโฮมเพื่อนพี่น้องชาวมัธยมศึกษา นอกระบบราชการ เพื่อสร้างความอบอุ่นความเอื้ออาทร เสริมสวัสดิการ และสร้างความสัมพันธ์อันดีอย่างต่อเนื่อง โดยมีข้อบังคับชมรมที่เอื้อต่อการทำสิ่งดีๆของกิจกรรม ปัจจุบันเราสามารถตุ้มโฮมพี่น้องได้ถึง สี่ร้อยสี่สิบแปด คน และจะมากขึ้นอบอุ่นขึ้นในอนาคต
เชิญชวนเป็นสมาชิกชมรมด้วยกันนะครับ
ท่านสมัครเป็นสมาชิกด้วยกันนะครับ
เชิญเป็นสมาชิกชมรมด้วยกันนะคะ
ชวนมาสมัครเป็นสมาชิกชมรมด้วยกันนะคะ
เชิญชวนเป็นสมาชิกชมรมด้วยกันนะครับ